สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หมอลำทุกคณะ และ เอฟ ซี แฟนคลับช่อง ฮักสตาร์ พาม่วน ช่องที่มีแต่ข่าวสารสาระแวดวงคนดังทั้งฝั่งหมอลำอีสานบ้านเรา
กลายเป็นดราม่าร้อนกลางวงการหมอลำ เมื่อบอยศิริชัยหัวหน้าคณะหมอลำชื่อดัง ออกอาการไม่พอใจอย่างหนัก หลังมีคอมเมนต์จากชาวเน็ตบางกลุ่ม พุ่งเป้าโจมตีแม่ยายของเจ้าตัว ด้วยถ้อยคำเสียหาย เกี่ยวกับกรณีที่แม่บ้านคู่ใจของครอบครัว ได้ตัดสินใจออกจากบ้านไปทำงานใหม่ ในตำแหน่งแม่ครัวประจำวงของตนเอง โดยบอยศิริชัยไม่รอช้า ไลฟ์สดตอบโต้ด้วยท่าทีอารมณ์เดือด ปกป้องแม่ยายสุดกำลัง ว่าเรื่องในบ้านไม่มีใครรู้ดีเท่าคนในบ้าน อย่าพูดจาให้ร้ายคนที่ไม่เกี่ยวข้อง สร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียล
แฟนคลับจำนวนมากต่างเข้าไปให้กำลังใจบอยศิริชัยและแม่แตน พร้อมมองว่าเรื่องงานและการเลือกเส้นทางชีวิตเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคล ไม่ควรถูกดึงมาเป็นประเด็นโจมตีคนรอบข้าง โดยเฉพาะผู้ใหญ่ในครอบครัวที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับดราม่าใดๆทั้งสิ้น เราไปฟังคลิปเต็มๆที่บอยศิริชัยเดือดสุดๆ พูดถึงเรื่องนี้กันค่ะทุกคน
ตัดคลิปนี้ลงได้เลยนะครับ เรื่องกรณียายบีที่กลับมาทำงานวงหมอลำใจเกินร้อย เดี๋ยวผมจะไปชี้แจง จะไปเล่าให้ทุกคนฟังในกลุ่ม อี พี ที่เจ็ด ผู้ใดอยากฮู้ อยากรู้แล้ว อยากรู้จริง แล้วก็จะได้พูดในสิ่งที่มันเป็นจริงเนี่ย ถ้าอยากขยายความ ถ้าอยากคอมเมนต์ในสิ่งที่มันเป็นจริงเนี่ย ไปอยู่ในกลุ่ม อี พี ที่เจ็ด ผมจะไปเล่าในกลุ่ม ผมเห็นอยู่ แต่ผมคิดว่า จินตนาการคนสูงแห้ง แล้วก็บ่คิด คือ คือบางทีคนยังไม่รู้ ยังบ่ฮู้อีโหนอีเหน่อีหยังอยู่ ก็พูดไปแล้ว คอมเมนต์ไปแล้ว ผมดูแลทุกคน อย่างหน่อยต้องสิคอมเมนต์อย่างนี้ คือเห็นหน้าผมสะก่อน ยายบีก็ยังทำงานอยู่ที่นี่อยู่ เออ แม่แตนก็ยังเป็นแม่เฒ่าผม มันไม่ได้มีอะไรเลย แต่ถ้าอยากรู้ อยากรู้ ที่มันเป็นเรื่องจริง เตรียมเข้ากลุ่ม อี พี เจ็ด ผมฝากประชาสัมพันธ์ด้วย เดี๋ยวผมจะไปเล่าในกลุ่มนะครับ ผมจะไปเล่าในกลุ่ม ไผติดไผกะสร้าง แต่ ทุกคนต้องฟังไปฟังผมอยู่ในกลุ่มต้องเชื่อผม อย่าเว้าแนวใดมัน บ่แมนบ่ชัวร์ อย่าคิดไปเองแล้วก็เว้าออกมานะครับ และที่สำคัญตอนนี้ทุกคนยังอยู่ในความรับผิดชอบของผม ยังอยู่ในการดูแลของผม เดี๋ยวผมสิเว้าให้ฟังแล้วก็สิเก็ตเองแล้วผมพูดความจริงด้วยนะ อืม ทางเทียก็ได้ท่าได้ที่แล้วก็คิดสิว่าหยังก็ว่าไป สังบ่ย่านปากเน่า เว้าแนวสิ่งที่มันบ่แม่นจริงเว้าให้คนเกลียดชังเว้าให้คนผิดกันนี่ โอ้ย สังบ่ย่านคนสั่งเจ้าของแท้ บ่หนักขี้กระเดียมปากที่เฮาถามเนี่ยอย่าให้เด้อไอ้บอยตาแดงเด้อ <laughs> บ่ ไม่พี่อย่างนี้แหละคือพี่ก็ยังไม่ได้มา action แต่พี่เห็นแล้วเห็นคอมเมนต์เรื่องกรณียายบี ไม่ได้ทำงานอยู่ที่บ้านใหญ่แต่กลับมาทำงานที่ใจเกินร้อยแต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นทุกส่วน ก็ยังอยู่ในการดูแลของผมอยู่ อย่าเพิ่งพูดถ้ายังไม่รู้อย่าเพิ่งเว้า ขันบทท่านในหูจากปากผมเนี่ย เข้ากลุ่ม อี พี เจ็ด แล้วผมจะเล่า นะครับเข้ากลุ่ม อี พี เจ็ด แล้วผมจะเล่า อีหลีคันเว้าอีหยังที่มันบ่แม่นเรื่องจริงนักขี้กระเดียมปากบ่ ไม่ต้องคิดถึงคนอื่นเลย คนเราเป็นผู้ใหญ่หมดแล้วก่อนจะพูดก่อนจะเปล่งอะไรออกมาด้วยวาจานี่ มันสิมีผลกระทบแบบใดแนวใดมันชั่วบ่หูหูแท้หูจริงแล้วบ่ มันเรามีศักดิ์ศรีนะอย่าเฮ็ดให้คนว่าให้เฮาได้ ผมเข้าไปคอมเอ่อเข้าไปอ่านมึงคอมเมนต์บางคนนี่โอ้ยเป็นแบบเฟซอวตารตั้งมาเพื่อที่จะ คือมีโอกาส เมนศูนย์หรือเมื่อยเมื่อยไอแลนด์ มีโอกาสแบบได้ทาได้ที่ยังสินะ อยากเห็นให้คนสร้างกันผิดกัน เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งของบางคน ฉะนั้นรอเจอกันในกลุ่ม อี พี เจ็ด ผมจะเล่าผมจะเคลียร์ทุกอย่างเลย นะครับ
บางคนเนี่ยคอมเมนต์อีหยังบ่ทันได้รู้อีหลีอยู่ เว้าให้ทุกคนเสียใจเว้าให้ทุกคนเสียหายนี่สวดลวด เขาเอิ้นว่าคนสวดลวด คนส่อหล่อ อีหลี ผมไปเห็นบางคอมเมนต์เนี่ยโอ้ยเข้าไปส่องเบิ่ง ปาดโธ่บางคน มีลูกมีหลานเพิ่นก็มีฐานะใครแน่อยู่ตัวเพิ่นคือเป็นคนเว้าแนวนี้วะ ผมว่า เป็นตาเงิด เออ ลูกหลานบ่บอกบ่สอนบ่รึจั่งใดผมคิดนะคิดในใจดอกว่า คนเฮาก็สิบ่คิดถึงหลักความเป็นจริงแหน่บ่การคือการดำเนินชีวิตของคนมันการเปลี่ยนแปลงมันมีเกิดขึ้นอยู่เสมออยู่แล้วมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย แล้วแม่บีเราก็บ่ได้ไปไสเราก็มาเฮ็ดงานรับจ้างผมอยู่นี่แหม แต่ทุกอย่างมันก็มีเงื่อนไขมีเหตุผลแล้วมันก็เป็นสิทธิ์ มันก็เป็นสิทธิ์ดีแล้วตัวที่ผมบ่บังคับผู้ใดอ่ะ ทุกคนอยากอยู่ตรงไหนคือขอแค่ทำงานให้นะคือมีเงินเลี้ยงดูทุกคน มันดีวันไหนแล้วแม่นบ่หรือต้องการอะไร เป็นผู้ใดจังสิมากำหนดอันแบบ คือเราเราอยู่ได้ก็เพราะแฟนคลับนั่นแหละทุกคน อันนี้คือเรายอมรับนะ แต่บางอย่าง มันก็ต้องมีเส้นมีความพอดีในในจุดที่เราจะเข้าถึงกัน เออ แต่เฮาบังคับลูกหลานบังคับลูกบังคับผัวเจ้าของเฮายังบังคับบ่ได้ เฮาสิไปคิดอิหยังหลายแท้ เราก็มองในจุดที่เราควรมองเห็นในจุดที่เราควรเห็น เออ ผมก็ อยู่กับคนมาเนี่ยผมเป็นหัวหน้าคนเป็นพ่อคนแม่คนเนี่ยผมก็เป็นคนมีความยุติธรรมคนหนึ่ง อิหยังสิเกิดขึ้นก็ให้ไว้ใจผมโลด ว่ามันมีเหตุผลที่ผม เป็นคนที่ยุติธรรมคนหนึ่งเป็นคนที่บ่เอาเปรียบผู้ใดอ่ะ นั่นล่ะ อยู่หม่องอื่นเขามีฮอดสัญญาจ้างพู้นเด้อ สิไปแบบนี้บ่ได้นี่บอสใจดีแม่นอีหลี ก็ใจดีปานใดแล้วนี่ แม่นบ่ใจดีปานใดแล้ว เออ งานมันก็คืองานทุกอย่างมันชัดเจนอยู่แล้ว เฮามาอาศัยกันเนี่ยต่างคนต่าง support กันมันก็ต้อง ทุกอย่างมันต้องพอดีมันต้อง balance กัน มันอย่ามาคิดว่านั่นบ่แม่น ข่อยบ่แม่น อันอิหยังก่อ คิดแค่ว่าผมอ่ะ เป็นที่ทำงานนะ ไม่ใช่โรงเรียน บ่แม่นสาธารณกุศลบ่ได้แม่นมูลนิธิทุกคนมาอยู่ที่นี่ต้องทำงาน ต้องเฮ็ดงาน อยู่ซื่อๆข่อยก็หากินคือกันแล้วข่อยสิมาหาแล้วมาคนมาอยู่คนมาอยู่กับข่อยแล้วข่อยต้องดูแลโดยที่บ่ได้เฮ็ดอิหยังสิมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าข่อยก็บืนบกบืนบากซั่วสิมา ตั้งหลักปักฐาน ทั่วสิมาตั้งหลักปักฐานเงินแต่ละงานผมเนี่ยภาระหรือสิ่งที่ผมทำมันก็มากมายนะกว่าผมจะได้เงินมาเพื่อที่จะแบ่งปันเลี้ยงดูคนอื่น ฉะนั้นคนที่มาอยู่ที่นี่ก็คือต้องเป็นคนทำงานที่ support ผมเหมือนกันบนว่าสิมาอยู่ซื่อแล้วให้ผมเลี้ยงมันก็บ่แม่น แต่แม่ผมก็ยังได้เฮ็ดงานเอื้อยผมก็ยังได้เฮ็ดงานอ้ายผมก็ยังได้เฮ็ดงาน น้องผมก็ยังได้เฮ็ดงานหลานผมก็ยังต้องเฮ็ดงานจังผมก็จังให้เงิน สิไปคิดหยังหลายแท้
ค่ะ เรียกว่าดราม่าครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของโลกโซเชียล ที่เพียงคอมเมนต์ไม่กี่บรรทัดก็สามารถสั่นคลอนความรู้สึก และชื่อเสียงของคนในครอบครัวได้อย่างรุนแรง แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือบอยศิริชัยไม่เคยปล่อยผ่านเมื่อมีคนมาทำร้ายคนที่ตนรัก โดยเฉพาะแม่ยาย ผู้ซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้าน งานนี้เจ้าตัวแสดงออกอย่างชัดเจนว่า ต่อให้เรื่องเล็กหรือใหญ่ หากใครก้าวล้ำเข้ามาทำร้ายครอบครัว จะไม่มีวันยอมอยู่เฉยแน่นอน